สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้มาเรียน กับคุณครูโจ้นะครับหรือคุณครูภมรเพชรแท้นะครับในรายวิชาการงานอาชีพนะครับ ในหัวข้อเรื่องความหมายและความสำคัญและชนิดของอาหารประเภทสำรับนะครับ อาหารประเภทสำรับนะครับ นักเรียนต้อง แสดงต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าอาหารสำรับนี่คืออาหารที่เป็นชุดนะครับมีอาหารชุดที่ต้องมีอาหารที่หลากหลายหลายอย่างนะครับหลายรสชาติหลายลักษณะนะครับ แต่ละอย่างต้อง สามารถรับประทานแล้วสามารถเข้ากันได้นะครับให้ความอร่อยนะครับ ความหมายและความสำคัญของอาหารประเภทสำรับคำว่าสำรับนะครับหมายถึงภาชนะ เช่นถาดขันโตกเป็นต้นนะครับอาหารสำรับหมายถึงการจัดอาหารหลายชนิดให้อยู่ในสำรับเดียวกันนะครับคุณครูมีตัวอย่างขันโตกมาให้ดูนะครับเป็นสื่อนะครับเพราะว่านักเรียนอาจจะ ไม่เข้าใจว่าขันโตกคืออะไรนะครับนี่นะครับ สื่อตัวอย่างนะครับขันโตกขันโตกทำจากวัสดุหลายประเภทนะครับนักเรียน เช่นไม้ไผ่ก็ได้นะครับหวายก็ได้นะครับจะเป็นลักษณะทรงกลมนะครับ ขันโตกนี่เขาเรียกว่าขันโตกนะครับ ประเภทของอาหารสำรับนะครับ แบ่งตามลักษณะของอาหารและการประกอบอาหารได้3ประเภทดังนี้นะครับ ประเภทของอาหารนะครับ แบ่งได้3อย่างนะนักเรียน 1. อาหารที่มีเครื่องเคียงและเครื่องแนมนะครับนักเรียนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกับว่าเครื่องเคียงและเครื่องแนมนะครับ เครื่องเคียงและเครื่องแนมนะครับเครื่องเคียงเป็นอาหารที่ รับประทานด้วยกันแล้วช่วยเสริมรสชาติซึ่งกันและกันนะครับ เช่นปลาสลิดหรือไข่เจียวที่เป็นเครื่องเคียงกับแกงส้มนะครับ เดี๋ยวครูมีรูปมาให้ดูด้วยนะครับมีสื่อมาให้ดูนะครับอาหารที่ ต้องมีเครื่องเคียงนะครับไม่ใช่เครื่องแนมนะครับอันนี้เป็นเครื่องเคียงนะครับต้องเข้าใจนะครับเคียงนะครับ มีตัวอย่างภาพให้ดูนะครับปลาสลิดทอดกับแกงส้มไข่เจียวกับแกงส้มนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอาหารที่มีเครื่องแนมนะนักเรียนนะเครื่องแนมเป็นอาหารที่รับประทานคู่กันเพื่อเพิ่มรสชาติและความอร่อยของอาหารมีลักษณะเป็นชุดเดียวกัน เช่นน้ำพริกกะปิปลาทูทอดนะนักเรียนนะ ดังรูปนะครับน้ำพริกกะปิก็มีอาจจะมีผักสดบ้างผักลวกบ้างนะครับมีปลาทูทอดนะครับ ก็จะมีสะเดาน้ำปลาหวาน สะเดาน้ำปลาหวานนี่ก็จะเป็นสะเดาสดนะครับไม่ใช่สะเดาลวกนะครับ สะเดาน้ำปลาหวาน อาจจะเป็นข้าวคลุกกะปิ ข้าวคลุกกะปิที่มี กุ้งหวานดังรูปภาพนะครับเป็นกุ้งหวานนะครับไม่ใช่กุ้งฝอยนะลูกเป็นกุ้งหวานนะครับแล้วหมูหวานอาจจะมีกุนเชียงทอดมีมะม่วงซอยนะครับ ไข่เจียวซอยเป็นต้นมี หัวหอมมี ถั่วฝักยาวซอยนะครับ ส่วนอาหารประเภทสำรับ อย่างที่สองนะครับ นี่เป็นข้อสำคัญเลยนะครับอาหารที่จัดชุดเข้ากันกับข้าวซึ่งเป็นอาหารหลักนะครับนักเรียนนะ อาหารในแต่ละภาคของไทยมีหลายชนิดที่จัดเป็นชุดอาหารนะครับเพื่อรับประทานร่วมกันมีหลายประเภทเช่นต้มยำแกงผัดทอดย่างหรือน้ำพริกผักสดผักต้มนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้อาหารชุดด้วยกันนะครับ อย่างตัวอย่างตรงนี้ก็จะเป็นอาหารชุด ภาคกลางนะครับ อาหารชุดของภาคกลาง ส่วนมาก อาหารชุดภาคกลางโดยทั่วไปก็จะรับประทานกับข้าวเจ้านะครับ กับข้าวหลายอย่างไม่ใช่กับนะครับกับข้าวหลายอย่างนะนักเรียนนะ ข้าวเจ้าหรือข้าวสวยนะครับ เช่นอาหารประเภทแกงอาหารประเภทยำ ประเภทเครื่องจิ้ม ประเภทเครื่องจิ้มนี้แบ่งออกเป็น5กลุ่มนะนักเรียนนะ ต้องเข้าใจนะครับ น้ำพริกผัดโหลนเครื่องจิ้มทั่วไป น้ำจิ้ม อย่างน้ำจิ้มเนี่ย ยกตัวอย่างอย่างเป็นน้ำจิ้ม ซอสพริกศรีราชา ซอสมะเขือ หรือเป็นน้ำจิ้มไก่อย่างนี้เขาเรียกน้ำจิ้มนะครับอาหารประเภทผัดอาหารประเภทเครื่องเคียงและเครื่อง ของแนมและเครื่องแนมนะครับสุดท้ายก็จะเป็นอาหารหวานนะครับ ส่วนอาหารที่จัดชุดภาคใต้นะครับนักเรียนสังเกตดูว่าอาหารชุดภาคใต้เนี่ยจะแตกต่างกับของภาคกลางตรงไหนนักเรียนลองสังเกตดูนะครับ ของภาคใต้ส่วนมากจะเป็นพวกเครื่องเทศซะมากกว่านะครับสังเกตดูนะครับ อาหารของภาคใต้นะครับอาหารพื้นบ้านภาคใต้มีลักษณะผสมผสานระหว่างอาหารไทยพื้นบ้านกับอาหารอินเดียใต้นะครับ เช่นน้ำบูดูนะครับซึ่งได้มาจากการหมักปลาทะเลผสมกับเม็ดเกลือนะครับ อาหารพื้นบ้านของภาคใต้เช่นแกงเหลืองแกงไตปลา นิยมใส่ขมิ้นเพราะอะไรรู้ไหมนักเรียน ที่ใส่ขมิ้นเข้าไปเพื่อปรุงอาหารแก้รสคาวนะครับ เครื่องจิ้มคือน้ำบูดูนะครับของภาคใต้ อาหารพื้นบ้านของภาคใต้ที่มีชื่อเสียงคือข้าวยำนะครับ ชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับ เขาเรียกนาชิกาบูนะครับนาชิกาบู นะครับนาชิกาบูแปลว่าข้าวนะนักเรียนกาบูแปลว่ายำนะครับ ต่อไปนะครับมาเรียนรู้เรื่องอาหารชุดของภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือ ดูตัวอย่างในสื่อที่ครูนำเสนอนะครับ ในชุดแตกต่างจากภาคใต้นะครับกับภาคกลางนะครับ ภาคเหนือจะเน้นที่ ข้าวเป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวเป็นหลักนะครับดูที่สื่อด้วยนะครับมี ข้าวเหนียวมีผักสด มีน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่อง แกงมีหลายชนิดครับแกงเช่นแกงโฮะ แกงแค นอกจากนั้นยังมีแหนมมีไส้อั่วมีแคบหมูและผักต่างๆด้วยนะครับ ต่อไปเรามาเรียนรู้ อาหารชุดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ หรือภาคอีสานของเรานะครับ ส่วนมากก็ จะคล้ายๆกับภาคเหนือเพราะว่ารับประทานอาหารหลักคือข้าวเหนียวนะครับภาคอีสานนะครับอาหารที่รับประทาน กับข้าวก็ทำกับหลายอย่างนะครับนิยมรับประทานกัน คนอีสานก็เช่น ลาบไก่ลาบเนื้อส้มตำไก่ย่าง แกงหน่อไม้ ปลาร้าอย่างนี้ครับเป็นต้นนะครับ ประเภทของอาหารสำรับอย่างที่3นะครับ คืออาหารที่ต้องคลุกเคล้าเข้าด้วยกันเป็นอาหารจานเดียวนะครับเขาเรียกเป็นอาหารที่ใช้เครื่องปรุงหลายอย่างจัดแยกมาต่างหากเวลารับประทานค่อยคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะครับเช่นขนมจีนซาวน้ำนะครับดูรูปภาพนะครับน่าทานไหมนะนักเรียนครูยังน่าจะ น้ำลายไหลเลยครับเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นความรู้เสริมความรู้นะครับ ผักเหนาะหรือผักเกร็ด ผักเหนาะหรือผักเกร็ดเป็นภาษาท้องถิ่นภาคใต้ที่ใช้เรียกว่าผักสดนะครับ นักเรียนเดี๋ยวจะมีคำถามท้ายบทด้วยนะครับให้จำไว้นะนักเรียน ผักเหนาะหรือผักเกร็ดนะครับเป็นภาษาท้องถิ่นภาคใต้ที่ใช้เรียกผักสดนะครับ แจงรอนนะครับไม่ใช่กอไก่นะครับจอจานนะนักเรียนแจงรอนนะครับ แจงรอนคือเนื้อปลาโขกปั้นเป็นก้อนหรือเป็นแผ่นต้มกับน้ำกะทิใช้รับประทาน กับขนมจีนซาวน้ำนะครับ แจงรอนนี้เป็นอาหารพื้นบ้านของภาคตะวันออกนะครับโดยเฉพาะจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับทะเลนะครับนักเรียนนะ เสริมความรู้ให้นะครับ อาหาร ที่คลุกเคล้าด้วยกันอีกอย่างหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าข้าวยำปักใต้นะครับเป็นอาหารพื้นบ้านของปักใต้ประกอบด้วยข้าวสวยน้ำบูดูกุ้งแห้ง มะพร้าวคั่ว พริกขี้หนูป่นถั่วงอกถั่วฝักยาวซอย ใบมะกรูดซอย ตะไคร้ซอยมะม่วงดิบซอยและน้ำมะนาวนะครับ ดูก็น่าทานนะครับข้าวยำ เรามาทวน สรุป ประเภทของอาหารสำรับที่แบ่งออกเป็น3อย่างนะครับจบไป1หัวข้อใหญ่นะครับประเภทอาหารสำรับแบ่งเป็นได้3ประเภทดังนี้นะครับ1อาหารที่ต้องเป็นมีเครื่องเคียงและเครื่องแนมนะครับและอาหารที่ เป็นอาหารหลักนะครับจัดชุดเข้ากับข้าวซึ่งเป็นอาหารหลักนะครับข้อที่3ก็อาหารที่ต้องคลุกเคล้าเข้าด้วยกันเรียกว่าเป็นอาหารจานเดียวนะครับ เราสรุปประเภทอาหารสำรับนะครับ ต่อไปเรามา เรียนรู้เรื่องชนิดของอาหารประเภทสำรับนะครับเมื่อกี้ประเภทนะครับตอนนี้เรามาเรียนรู้เรื่องกับชนิดของอาหารนะครับ สามารถแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆได้2ประเภทคือนะครับประเภทอาหารคาวและอาหารหวานนะครับ เรามาเรียนรู้เรื่องอาหารคาวกันก่อนนะนักเรียนนะ อาหารคาวนะครับก็เช่น แกงผัด ยำทอดย่างนี่ครับ อาหารหวาน ก็เนี่ยมีดังรูปสื่อนะครับก็มี ข้าวเหนียวมะม่วงทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมเบื้อง ขนมชั้นนะครับ ตัวอย่างขนมหวานนะครับอาหารหวานหรือประเภทที่ทำจากไข่นะครับเช่นขนมหม้อแกง ทองหยิบฝอยทอง อาหารที่ทำจากแป้งข้าวเจ้าเช่นขนมเลไลขนมขี้หนูขนมเปียกปูนเดี๋ยวครูมีตัวอย่าง สื่อให้ดูนะครับเพราะว่านักเรียนคงไม่รู้อ่ะบางอย่างที่ครูสอนไปเนี่ยหรืออธิบายไปนี้นักเรียนอาจจะไม่เข้าใจว่าขนมเลไลคืออะไรนะครับขนมขี้หนูคืออะไรนะครับเดี๋ยวครูมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับมีสื่อมาให้ดูเดี๋ยวครูอธิบายให้จบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวครูจะขึ้นสื่อไล่ทีละตัวให้ดูนะ ประเภทที่ทำจากแป้งข้าวเหนียวเช่นถั่วแปบ ขนมต้มแดงขนมบัวลอย ประเภทที่ทำจากผลไม้ ส่วนมากก็ชอบกินเนาะกล้วยบดชีสละลอยแก้วข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวทุเรียนอย่างนี้เนาะ ถ้ากินมากก็ไม่ดีนะครับนักเรียนมันอ้วนเดี๋ยวจะเป็นเบาหวานแต่เด็กนะครับ ประเภทที่ทำจากแป้งมัน เช่นลอดช่องสิงคโปร์ทับทิมกรอบขนมผิงขนมผิงนี้ นักเรียนงงไหมคืออะไรเคยเห็นไหมขนมผิงนักเรียนทราบไหมเดี๋ยวครูจะมีสื่อให้ดูด้วยว่าเป็นลักษณะก้อนยังไงทำมาจากอะไรอย่างนี้นะครับ ประเภทที่ทำจากแป้งถั่วเช่นขนมตะโก้ขนมเทียนแก้ว ซาลิม อยู่เซเว่นก็มีขายนะนักเรียนซาลิมที่เป็นแก้วเป็นของหวานซาลิมแก้วละ15 บาทครูชอบไปซื้อกินครับครูว่ามันหอมอร่อยดี ประเภทที่ทำจากวุ้นเช่นวุ้นกะทิสังขยาวุ้นกรอบนะครับ เรามาดูกันนะครับประเภทที่ทำจากแป้งข้าวเจ้าเช่นขนมเลไลเนี่ยตัวอย่างสื่อนะครับน่าทานไหมนักเรียนดูภาพไปด้วยนะครับดูสื่อของครูที่ครูนำมาให้ขนมเลไลนะครับ ส่วนภาพข้างล่างเป็นขนมขี้หนูนะครับ ก็สีสันสวยงามน่าทานนะครับ ส่วนต่อไปก็เป็นประเภทที่ทำจากแป้งข้าวเหนียวนะครับเช่นถั่วแปบเนี่ยเราเคยเห็นบ่อยอยู่แล้วเนาะแต่ครูก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับถ้ามีใส่งาเข้าไปก็หอมงาคั่วนะครับ ขนมต้มเนี่ยจะมีขนมต้มแดงและขนมต้มขาวนะครับดังรูปเลยนักเรียนนะดูมี2อย่างนะครับ ต่อไปเป็น ประเภทที่ทำจากแป้งมัน อย่างลอดช่องสิงคโปร์นักเรียนพอทราบอยู่แล้วเนาะครูเลยเอาทับทิมกรอบมาให้ดูนะครับทับทิมกรอบที่เรากินเข้าไปแล้วมัน เวลาเราเคี้ยวดังกุ๊บกุ๊บมันทำมาจากอะไรนะครับนักเรียนดู ทำมาจากมันแจวหรือมันเผานะครับหรือแห้วก็ได้ ถ้าไม่มีส่วน 2-3 อย่างนี้ ครูก็แนะนำว่าทำจากแอปเปิลก็ได้นะครับแต่แอปเปิลมันจะออกหวานๆสักหน่อยนะครับ เนี่ยส่วนขนมผิงข้างล่างนะครับเป็นแป้งนะครับแป้งมันนะครับทำเป็นก้อนๆถ้าเรากินแป้งถ้ากินขนมผิงเนี่ย ต้องค่อยๆกลืนค่อยๆเคี้ยวนะครับถ้าเรากินเยอะๆมันจะติดคอนะครับมันแห้งนะครับขนมผิง นะครับ ส่วนต่อไปเป็นขนม ที่ทำจากแป้งถั่ว ครูยกตัวอย่างมาขนมเทียนแก้วนะครับแล้วก็นี่สลิมนะครับที่ครูชอบทานที่เซเว่นนะนักเรียน แก้วละ15 บาทนะครับนี่สลิมจะมีหลายสี มีกลิ่นหอมนะครับ ต่อไป ก็ เราก็จะเข้าสู่บทเรียน ทำแบบฝึกหัดนะครับ ครูได้ลงไว้ใน กลุ่มไลน์นักเรียนนะครับกลุ่มไลน์กลุ่มนักเรียนโดยใช้โปรแกรม Google Form นะครับ นักเรียน เดี๋ยวเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวขอเวลาครูลงให้นะครับ นักเรียนเข้าไปที่กลุ่มไลน์กลุ่มนักเรียนนะครับ ครูได้ลงโปรแกรมไว้โดยใช้โปรแกรม Google Form นะครับลิงก์ครูแปะไว้ทำตามตัวอย่างคุณครูเลยนะครับ ที่ขึ้นในกลุ่ม สีเขียวนะครับให้นักเรียนคลิกไปที่ แบบทดสอบนักเรียนได้เลยนะครับ แล้วจากนั้นก็จะขึ้นแบบทดสอบนักเรียนนักเรียนต้อง ต้องติ๊กทุกข้อนะครับ แล้วก็ต้องใส่หัว เนื้อหาทุกข้อ ถ้าไม่ใส่มันไม่สามารถคลิกส่งได้นะครับ เพราะว่าครูตั้งไว้ให้ มีความจำเป็นนะครับ คำแรกคือคำนำหน้าชื่อเด็กชายเด็กหญิง นะครับ หรือนายนายหรือนางนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ แต่ไปก็เป็นชั้นอย่าง ครูใส่ไว้มีม.3 ก็3/1 กับ3/2 นะครับ จากนั้นก็ทำข้อสอบไปทุกข้อทุกข้อทุกข้อนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้ว ก่อนส่งนะนักเรียนก่อนคลิกส่ง นักเรียนต้องทวนข้อสอบ ดีๆ ทวนคำถามดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าส่งไปแล้วไม่สามารถแก้ไขหรือเพิ่มเติมอะไรได้นะครับ แล้วคะแนนก็จะ ไม่ได้เต็มนะครับ ให้ทวนข้อสอบ แบบทดสอบดีๆก่อนส่งทุกครั้งนะครับ แล้วให้ทำทุกข้อถึงคลิกส่ง ดังตัวอย่างที่ครูทำให้แล้วก็คลิกส่งเลยนะครับ คลิกคำว่าส่งนะครับ แล้วก็จะขึ้นแบบทดสอบ หน้าสุดท้ายให้นักเรียนคลิกดูคำว่าดูคะแนนนะครับ เมื่อนักเรียนคลิกตรงดูคะแนนก็จะสรุป คะแนนว่านักเรียนได้คะแนนเท่าไหร่ คุณครูก็จะไปเปิดใน Google Form ในเมลของครูดูว่านักเรียนคนไหน ทำข้อสอบได้ไม่ได้ข้อไหนบกพร่องยังไงนะครับ เนี่ยดังตัวอย่างนะครับ มีคะแนนขึ้นนะครับ ถ้า 10 ข้อที่ครูส่งแบบทดสอบทาง Google Form ให้ก็มี 10 ข้อ ถ้าทำได้เต็มก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ นักเรียนดูคลิกตัวอย่างก็จะขึ้น 10 ต่อ 10 อย่างนี้นะครับ วันนี้ก็ เรียนไปจนจบ ประเภทอาหารสำรับแล้วนะครับ แล้วก็สรุป เดี๋ยวสรุปท้ายบทให้นะครับว่าประเภทอาหารสำรับมี อะไรบ้างนะครับ ประเภทอาหารสำรับ หัวข้อใหญ่ๆมีอยู่2หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกก็คือประเภทก็จะมี3ประเภทนะครับ ส่วน ชนิดก็มีอยู่2ชนิดนะครับ ชนิด คาวและ ชนิดหวานนะครับ นักเรียนนะครับ ครูก็จะไปตรวจแบบทดสอบของนักเรียนว่านักเรียนคนไหนที่ ทำได้ เต็มเดี๋ยวมีรางวัลให้นะครับ คนไหนที่ยังทำไม่ได้เดี๋ยวครูจะแจ้งครั้งต่อไปนะครับ ว่าเราจะมีข้อเพิ่มเติมหรือเพิ่มเติมยังไงนะครับ หรือนักเรียนอยากได้ความรู้ที่มากกว่าตรงนี้ก็ไปสืบหาข้อมูลได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ทาง Google นะครับ หรือทางห้องสมุดโรงเรียนก็ได้นะครับ หรือทางหนังสือที่คุณครูแจกไปนะครับ อย่างวันนี้ก็ขอจบ การนำเสนอ ไลฟ์เพียงเท่านี้ไว้เจอกันชั่วโมงต่อไปนะครับ สวัสดีครับ